อ๋อเฮ้ยก็เรื่องของกูดิก็กูจะยิงอ่ะมึงมีปัญหาหรือวะไอ้เสือ
เฮ้ยกระดาษเป็นกูวะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ไอ้พวกที่นี่แม่ง
มึงหมดทางนี้แล้ววันนี้มาถึงวาระสุดท้ายของมึงแล้ว
พวกมึงคิดว่ามึงอะรู้กูเหรอแล้วกูเลยจะตายเหรอวะฮะ แล้วถ้ามึงอยากรู้อะพวกมึงอะก็ลองทำดิ
มึงคิดว่ามึงมีโลกกับมึงจะเฟี้ยวมา จะปากดีเลยเนี่ย
ได้พวกมึงอะ มาดิวะกูอะไม่กลัว
มึงเจอกูกายิงกายิงกายิง
ปัญญาอ่อนชิบหายนี่ไง
มึงทำอะไรโอ้พระเจ้า ปัญญาอ่อน
ใช่ไหมตายลูกบอลมุกมรณะ
ก็มาดิวะเอาดิวะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยน่ารำคาญว่ะ
ก็เรื่องของมึงไอ้ปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ค่อยขยันยิงนี่เอาไปซะไอ้นี่
เฮ้ยขอยืมหน่อยนะ
กูซื้อมาแพงโอ้เอาไปซะ
เฮ้ยอะไรอืมไม่ดีไม่ดีอย่าทำอย่างนั้นนะ
ไอ้เหี้ยนี่มันกวนส้นตีนกูไอ้สัตว์เอาไปซะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
กูตื่นแล้วว่าไอ้แย่ทำกับมึงโอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยทำอะไรเพื่อนกูเอาไปซะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย นี่ไง
อ้าวมึงเจอกูนี่ไง
จะทำอะไร
ขอยืมหน่อยนะ
อยู่นี่วะ
เอาหูที
เหี้ย พ่อตายใจเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัดเป็นหมาเลยเอ้ยไป
เหี้ยโอ้
มึงเจอกูดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
หน้าไปทีนึง
ไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยมึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไร
กูเป็นเหี้ย
เจอกูกราดยิงกราดยิงกราดยิงโอ้โอ้
เออเออเออ
มึงอะคือรายต่อไปของกูไอ้ไอ้เหี้ย มึงเจอกูใช่ได้ไงใช่ ใช่แล้วแส มึงตายซะไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีนไอ้น่ะไอ้เหี้ย ใช่ไอ้เหี้ยนี่ไงเอาไปซะ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยนี่ก็ยิงไม่พักเลยมาดิ
นี่ไง เฮ้ย หลุดแบบดิจิตอล
ได้ไง
ไอ้เหี้ยแม่งหนี
อ่ะมึงเสร็จกูแน่ นี่ไงผมเกาะขาหน่อย
เฮ้ยอะไร
มันชัก โอ้โหเหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้เหี้ยมือกูขาด
เมื่อกี้มึงด่ากูว่าอะไรนะไอ้เหี้ยเจอ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยไม่กัดเป็นหมาอีกแล้ว โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ย
เออไอ้เหี้ยจบแล้วมึงอะแล้วกูใช้
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย มึงหยุดอยู่นี่ ได้เวลาฮีโร่เอาติเมตเจ็ดเลยได้ไงได้ไงได้ไงนี่ไงไปเอาไปเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยตกกูอีกโอ้ยเหี้ย
ว่า เจอกู
โอ้ยเหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ย
คิดว่ามึงทำได้คนเดียว
โอ้ยเหี้ยโอ้ดิซ่านโอ้ไอ้เหี้ยมึงอยู่ดิไอ้เหี้ยหมาเนี่ยไอ้เหี้ยหมาสตีนไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้สัตว์นี่แม่ง กูอะจะไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมกูบังกันตายกูได้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เนี่ย ทำแสงพิฆาตดวงตา
อ่าจะไปได้ยังครับไม่อยากว่า
กูต้องรอดไอ้สัตว์เว้ยเจอกูโบนัสนะ การบอมแช่งกูตั้งหน้าของทุกคนด้วย เจ้ากูพุ่งชนเชี่ยจริงเล่าใช่อ่ะ ไปเลยจ้า
ไอ้สัตว์ที่แม่งมันรอดอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยแม่งไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันรอดกี่ครั้งแล้วไอ้เหี้ย เราจะฆ่ามัน